โรงเรียนบ้านแต้ประชาบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนวรัตน์ ไตรยง วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านแต้ประชาบำรุง ให้ความสำคัญกับการสอบ NT เพื่อจะได้นำผลการสอบไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนต่อไป แต่จากการศึกษาผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านแต้ประชาบำรุง ย้อนหลังพบว่านักเรียนมีคะแนนเพิ่มสูงขึ้นทุกปี แต่ยังอยากพัฒนานักเรียนให้นักเรียนมีคะแนนเต็มร้อย เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ให้มากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์และเป้าหมายมี สี่ ข้อ คือ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อให้มีค่าคะแนนเฉลี่ยรวมผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่ สอง เพื่อให้มีค่าคะแนนเฉลี่ยรวมผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนสูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ข้อที่ สาม เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีคะแนนผลการทดสอบ NT เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ข้อที่ สี่ เพื่อให้นักเรียนรักและมีความสุขในการเรียน กระบวนการขั้นตอนการดำเนินงาน ดำเนินงานโดยใช้นวัตกรรมการดำเนินงานที่ชื่อว่า แต้สโมเดล ขับเคลื่อนโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีจุดเด่นที่สำคัญคือ มีการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในทุกขั้นตอน มีรายละเอียดดังนี้ ที มาจากคำว่าทีม คือทีมงานวางแผนร่วมกันการดำเนินงานประสบผลสำเร็จ อันได้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ มาจากคำว่า Act คือการลงมือทำตามแผนที่วางไว้ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาครู สอง จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกชั่วโมง และจัดกิจกรรมเปิดสมองก่อนเรียน สาม สร้างแบบทดสอบโดยนำข้อสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้า ปีย้อนหลัง เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแบบทดสอบประจำหน่วย เพื่อให้นักเรียนเกิดความคุ้นเคยกับแนวข้อสอบ E มาจากคำว่า Evaluation คือการตรวจสอบ เป็นการตรวจสอบผลการดำเนินการดังนี้ จัดทำข้อสอบคู่ขนานเพื่อจัดสอบ Pre-เอ็น ที ก่อนสอบจริง หนึ่ง สัปดาห์ มีการนิเทศการดำเนินการโดยผู้บริหารสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ S มาจากคำว่าแชร์ คือการปรับปรุงเผยแพร่ มีการดำเนินการดังนี้ แจ้งผลการทดสอบรายบุคคลเป็นร้อยละ หาแนวทางแก้ไขเพื่อพัฒนา เสริมแรงนักเรียนที่ได้รับคะแนนดี เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานด้านผลสัมฤทธิ์ ข้อที่ หนึ่ง ค่าคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวิชา ในภาพรวมสูงกว่าคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดหกสี่ วิชาคณิตศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดแปดสอง และวิชาภาษาไทยคิดเป็นร้อยละ เก้าจุดหนึ่งสี่ ข้อที่ สอง ค่าคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียน สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกวิชา ในภาพรวมคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหกสอง วิชาคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สี่ และวิชาภาษาไทยคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ ข้อ สาม นักเรียนมีคะแนนผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สอง คน ในวิชาคณิตศาสตร์ ข้อที่ สี่ นักเรียนมีความสุขในการเรียน อยู่ในระดับมากที่สุด ปัจจัยความสำเร็จ ครูเอาใจใส่ต่อการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารให้การสนับสนุนนิเทศติดตามสม่ำเสมอ บทเรียนที่ได้รับ การเสริมแรงทางบวก ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการเรียนที่ดีขึ้น กิจกรรมเปิดสมองก่อนเรียนที่เน้นการเรียนปนเล่น Play and Learn ทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน การทำข้อสอบคู่ขนาน ทำให้นักเรียนมีทักษะในการทำข้อสอบมากขึ้น การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ หนึ่ง การได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาอื่นและหน่วยงานต้นสังกัด โดยเชิญผู้บริหารและคณะครูเป็นวิทยากร สอง มีโรงเรียนในสังกัดและต่างสังกัดมาศึกษาดูงาน สาม เป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาขนาดกลางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง สำหรับผู้บริหารใหม่ ศึกษาดูงาน และศึกษา Best Practice ของโรงเรียน สี่ ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ในการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สอง คน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ การขยายผลต่อยอด นำนวัตกรรมแต้โมเดล ไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมอื่นของโรงเรียน สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ทำให้เกิดสัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี